ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูเวียง กศน.อำเภอภูเวียง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการ หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ด้วยความยินดียิ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิตยาพงศพังบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูเวียงค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนของห้องสมุดประชาชนอำเภอภูเวียงนะคะ เชิญเยี่ยมชมได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนนะคะ เราก็จะมีการปลูกผักใส่ในกระถางยางรถยนต์ ซึ่งเราเรียกว่ากระถางบ้านหวางนะคะ ซึ่งก็จะมีผักหลายอย่างที่เราปลูกไว้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดบอกให้ทราบด้วยว่าเป็นผักอะไร แล้วก็มีสรรพคุณอะไรบ้างค่ะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ Code สำหรับสแกนให้เราทราบว่า สรรพคุณของแต่ละอย่างรายละเอียดที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัก watercress นะคะ อันนี้คือสามารถไปทานได้นะคะนี่ <laughs> สวยงามแล้วก็ทานได้ค่ะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่เลย อันนี้จะเป็นบริเวณของโครงการเรานะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูเวียงค่ะ โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมภายในห้องสมุดนะคะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ส่วนนี้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องคหกรรมบริการค่ะ ในภายในห้องนี้ก็จะเป็นสื่อเกี่ยวกับอา อาชีพต่างๆให้ นักศึกษาหรือว่าผู้ใช้บริการได้เข้ามาเรียนรู้มากมายค่ะ ซึ่ง ในการจัดกิจกรรมของคณะครูกศน.ตำบลนะคะ ก็จะนำนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มานั่งทำกิจกรรมบริเวณนี้ค่ะ อันนี้คือสื่อ จะเกี่ยวกับ อาชีพต่างๆที่หลากหลายค่ะ ทั้งการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือว่าในเรื่องของอางาน ศิลปะหัตถกรรมด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการรับหนังสือพิมพ์ของกศน.ตำบลนะคะ ซึ่งเราจะมีหนังสือพิมพ์ให้กับกศน.ตำบลทุกตำบลค่ะ ค่ะ เชิญชมข้างในเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดลงทะเบียนของผู้มาใช้บริการนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็น จุดให้บริการของบรรณารักษ์ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะไปเป็นมุมหนังสือน่าอ่านนะคะ ก็จะเป็นหนังสือ หัวที่สร้างกำลังใจหรือว่าคนที่ต้องการพัฒนาตนเองอ่านแล้วสามารถนำไปพัฒนาตนเองได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมหนังสือใหม่นะคะ ซึ่งแต่ละภาคเรียนเราก็จะมีหนังสือใหม่มาให้บริการกับผู้ใช้บริการทุกภาคเรียนค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น จุดให้ความรู้เกี่ยวกับ การคัดแยกขยะนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการแยกขยะออกเป็นขยะ ขยะทั่วไปขยะ อันตรายหรือว่าขยะที่สามารถรีไซเคิลได้แล้วก็ขยะที่เป็นเศษอาหารที่สามารถนำไปแปรรูปเป็น ปุ๋ยหมักได้ค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นเป็นมุมอาเซียนนะคะซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับ อาเซียนกลุ่มประเทศอาเซียนของเราค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุม เรียนรู้เกี่ยวกับ เป็นมุมบริการสื่อเทคโนโลยีสำหรับเวลาครูมีการจัดการเรียนการสอนนะคะก็จะนำนักเรียนมา เรียนรู้ผ่านทางรายการ อี ที วี ของกศน.ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นมุมเด็กนะคะซึ่งเราก็จะมีหนังสือไว้สำหรับให้บริการสำหรับเด็กนะคะมีหนังสือและสื่อสำหรับเด็ก ก็จะจัดไว้มุมนี้นะคะ อยากมานี่เลยค่ะ มุม นี้นะคะจะเป็น มุมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตนะคะไว้สำหรับให้บริการ ค้นคว้าสำหรับผู้ที่ต้องการสืบค้นข้อมูลนะคะซึ่งก็จะมีนักเรียนนักศึกษาเข้ามาใช้บริการสืบค้นข้อมูลค่ะ แล้วก็ เวลาที่คณะครูมอบหมายให้นักเรียน มาทำ อย่างเช่นทำรายงานส่งเงี้ยนักเรียนก็จะมาใช้บริการมุมนี้ค่ะ ต่อไปเชิญชมมุมข้างในนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น มุมของเจ้าฟ้านักอ่านนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระราชประวัติของพระองค์ท่านค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมหนังสือหมวดต่างๆนะคะอันนี้จะเป็นหมวดนวนิยายค่ะ นวนิยาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นนวนิยายแปล ค่ะ นี่คือมุมเฉลิมพระเกียรติของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะซึ่งพระองค์ท่านก็อยู่ใน ดวงใจของ เราชาวกศน.ทุกท่านค่ะ ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูเวียงจะเดินหน้าขับเคลื่อนงานส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนชาวอำเภอภูเวียงและขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายของสำนักงานกศน.ขอนแก่นค่ะขอบพระคุณค่ะ
กศน.อำเภอภูเวียง โดยนางหทัยการสร้อยงาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูเวียง ต้องขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินโครงการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบพระคุณครับ